สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์ ในการวิเคราะห์ SOL 1 นาทีสำหรับวันนี้ ในช่อง YouTube Crypto 1 นาทีนะครับ ตอนนี้ SOL ทำ SOL SOL นะครับทำตัวจุดสูงสุดใหม่ แนวต้านเดิม 216 ปรากฏว่าเอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปจะเป็นอยู่ 2 จุดครับ 246 ตามลำดับหรือกระทั่ง 298 มุมที่คนเล่นถือตามเทรนด์หรือแนวโน้มมาตอนนี้ยังไม่ต้องขายครับ เส้นสัญญาณตัดเมื่อไหร่ค่อยขาย อันนี้คือถือยาวๆได้ แต่ในลักษณะที่คนเล่นสั้นชนิดเรียกว่าหาส่วนต่างราคาหาส่วนต่างกำไรเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปในราย 4 ชั่วโมงสักนิดนึง หลังจากนั้นปรับกราฟลงมา และนะครับดูตามกรอบตัวนี้ไปเมื่อเขากำลังขึ้นไปตอนนี้นะครับไล่ยังไม่ต้องรีบไล่ราคา 246 อ่อนค่าลงมานะครับเข้าเป็นไม้ที่ 1 ได้ที่ประมาณสัก 220 บวกลบก็คือ 225 220 นะครับเนื่องจาก 216 หรือ 220 จะเป็นแนวรับที่สำคัญ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นิดนึงเนื่องจากพฤติกรรมราคาของเขามักจะลงมาเล่นกับเส้นค่าเฉลี่ย200 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเขาลงหลุดลงมายังไม่ต้องตกใจ 190 อาจจะเป็นไม้ที่ 2 ที่เข้ามาสำหรับการเล่นสั้นและหลังจากนั้นเนี่ยพาไปขายข้างบนอย่างเช่น 246 หรือประมาณ 300 เพราะฟิโบนัชชีเดิมคือ 298 ตามลำดับ นี่คือกลยุทธ์ในการเล่นโซลแบบสั้นๆนะครับเพียงแต่ว่าณปัจจุบันยังคงแนะนำให้ถืออยู่นะครับเพราะตัวนี้นะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมและนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปไกลมากกว่านี้อย่างเช่นประมาณ 757 ในอนาคตแต่จำเป็นจะต้องให้เวลาเขาขึ้นตามรอบการลงทุนสั้นๆอาจจะเป็นแบบนี้ได้นะครับแต่ยาวๆแนะนำถือตามสัญญาณสัญญาณตัดเมื่อไหร่ค่อยออกครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้สวัสดีครับ